สวัสดีครับผมมาพบกับเซลล์ Jakree อีกแล้วนะครับกับช่อง Jakree Channel นะครับผมนี่วันนี้เรา dump อีกสองคันแล้วนะครับผมนี่ ขายวันละสองคันสองคันเลยนะนี่กระแสตอบรับ Gpx นี่ค่อนข้างดีเลยนะ ขาดไม่ได้ก็คือตัว Gpxdrone เนี่ยออกทุกวันนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นตัวสีพิเศษตัวท็อปของเราเลยนะครับเป็นสี Midnight Blue นะครับผมราคาจำหน่ายหน้าร้านตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับตามมาด้วยรุ่น Popz หนึ่งร้อยสิบนะครับสีเขียวนี่ สองคันนี้ครับได้รับการอนุมัติเนี่ยพร้อมๆกันเลยนะครับผมยื่นเรื่องแค่ สองวันนะครับทราบผลทันทีนะครับตัว Gpxdrone เนี่ยดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Popz ฟรีดาวนะครับคันนี้ลูกค้าได้ฟรีดาวจ่ายประกันรถหาย สองพันสองร้อย บาทรับรถได้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าได้ดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับประกันรถหายอีก สองพันสองร้อย นะครับอ่าเบ็ดเสร็จจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังเริ่มต้นทำงานนะครับผมได้ดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ขอแจ้งก่อนนะครับอายุงานต้องสามเดือนขึ้นไปนะครับผมรายได้ขั้นต่ำก็ ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับได้ดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับสำหรับราคาจำหน่ายหน้าร้านแต่ละตัวแทนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับสำหรับใครที่อยู่โซนภาคกลางก็อาจจะได้ราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นราคาของตัวแทนจำหน่าย Gpx ภาคเหนือนะครับผมจังหวัดเชียงรายนะครับราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับแถมฟรีทะเบียนพรบหมวกกันน็อกนะครับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับหมวกกันน็อกจะเป็นแบบไหนนี่ จะเป็นแบบเต็มใบไม่หุ้มข้างนะครับนี่เต็มใบไม่หุ้มข้างก็ประมาณนี้นะครับ สีเทานะฮะนี่ลูกค้าเลือกเป็นสีเทาแล้วก็ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับเป็นโลโก้ของทางร้านเนาะ เดี๋ยวให้ดูแบบแป๊บนึง ก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้นะครับ กันหนาวได้นะครับใส่หน้าหนาวเนี่ย อุ่นๆเลยนะครับไม่หนาวนะ แล้วก็ถ้าเป็นของแถมตัว Gpxpopz นะครับ Popz หนึ่งร้อยสิบ หมวกจะเป็นแบบแนววินเทจนิดหนึ่งนะครับนี่ ทรงประมาณนี้นะครับผมสลักโลโก้ของทางร้านนะครับ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันนะครับผม ทะเบียนพรบเราแถมให้แล้วก็พิเศษสุดนะครับสำหรับเจ้า Popz หนึ่งร้อยสิบเนี่ยตะกร้านะครับจะได้แถมติดกับตัวรถมาให้เลยนะครับจะไม่เหมือนตัว Gpx Lock นะครับตัว Gpx Lock เนี่ยไม่มีตะกร้ามาให้นะครับแต่ตัวนี้จะมีตะกร้าจากทางโรงงานมาให้เลยนะครับสำหรับเจ้า Popz หนึ่งร้อยสิบนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมคันนี้ลูกค้าฟรีดาวน์นะครับคันนี้ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้นะครับก็จ่ายเงิน สองพันสองร้อย บาทรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับเอกสารก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับจะมีเฉพาะบางเคสนะครับที่อาจจะต้องได้ใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะครับจะดูที่เครดิตของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้นเนี่ยยื่นแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ที่เหลือก็คืออย่างถ้าตัวแทนเชียงรายเนาะก็ยื่นมาทางเซลล์ Jakree นะครับผมก็จะติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ทันทีนะครับเราทำสัญญาที่บ้านได้เลยนะครับหรือถ้าอยู่ที่ทำงานนะครับผมก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเขามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปหาถึงที่นะครับทำสัญญาก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับหลังจากนั้นก็รอหนึ่งวันหรือสองวันนะครับทราบผลนะครับผมสำหรับใครที่เคยมีเครดิตแล้วเครดิตค่อนข้างดีนะครับวันเดียวทราบผลแน่นอนนะครับ นี่ ตัว Gpxdrone นะถ้าใครอยู่ที่เชียงรายนะครับก็สามารถเข้ามาดูที่สาขาบ้านใหม่ได้เลยนะครับมีครบทุกสีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสองคันนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาดู รายละเอียดการผ่อนกันหน่อยนะครับ สำหรับคันตัว Gpxdrone นะลูกค้าได้ดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือช่องนี้เลย นี่ เจ็ดพัน เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับลูกค้าส่งสามปีสามสิบหกงวดอยู่ที่ สามพันแปดสิบแปด บาทนะครับ นี่ คันนี้ลูกค้าส่งอยู่ต่อเดือน สามพัน เท่าไหร่นะลืมละ สามพันแปดสิบแปด บาทนะครับสำหรับตัว Gpxdrone นะครับดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Popz หนึ่งร้อยสิบ ลูกค้าฟรีดาว เดี๋ยวขอดู rate แป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้า Popz หนึ่งร้อยสิบ นะครับลูกค้าฟรีดาวก็ส่งเดือนละ สองพันหกสิบห้า บาทนะครับ ส่ง สองพันหกสิบห้า บาทส่งได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับ เช็คเรียบร้อยสองคันนี้นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ สัญญาณปั๊มติ๊กดับลงนะครับบีบเบรกกดสตาร์ทได้เลย อ่า ไฟหน้าก็หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันหน่อย ไฟท้ายนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ขี่ตามตูดนี่รู้เลยว่าเป็นตัว Gpxdrone นะครับ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีเสียงเคกใดๆเลยนะครับ ตัว Gpxdrone เนี่ยเน้นแค่เรื่องของขั้วแบตเตอรี่นะครับหมุนให้แน่นก็พอนะครับย้ำด้วย ประแจบล็อกเบอร์สิบนะครับขันขั้วแบตให้แน่นก็โอเคแล้วนะครับ ตามมาด้วยเจ้า Gpxpop หนึ่งร้อยสิบกันหน่อยนะครับ เจ้า Gpxpop ก็ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี เช่นกันนะครับมี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ มีไฟพาร์ทนะครับ เดี๋ยวลองกดไฟพาร์ทกันหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ มีสวิตช์ไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับ นี่ ไฟฉุกเฉินนะครับเจ้า Gpxdrone ก็มีเช่นกันนะครับ อ่า ปุ่มไฟพัดโดรนก็มีนะครับมีครบหมดเลยตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเสียงท่อระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ Gpxpop นะครับ Popz เนี่ยเสียงท่อจะดังกว่า Gpxdrone นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่สองคันเนี่ยได้ยินเสียงท่อของเจ้า Gpxpop Z เนี่ยชัดกว่าโดรนนะครับ อ่า ไฟท้ายก็เป็นทรงตัว ยู แบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Pop นะครับ ถ้าใครสนใจของแต่งนะครับสามารถค้นหาใน ออนไลน์ได้เลยนะครับมีขายเยอะแยะเลยนะครับสำหรับโดรนกับป๊อปนะครับผม โดรนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องท้ายนะครับชิลนะครับ ตัวป๊อปก็เช่นกันนะครับเป็น rack ท้ายนะครับแล้วก็เป็นพวกตะกร้าแต่งด้านหน้านะครับมีเหมือนกันนะครับ สามารถค้นหาทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ของแต่งหน้าร้านตอนนี้ไม่มีนะครับ อ่า อ่าใครสนใจออกรถนะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถอ่า search โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับมาพูดคุยกันได้หรือว่าจะ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง นะครับเพื่อมาพูดคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับเตรียมตัวก่อนออกรถนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีหมดเลยว่าต้องเตรียมตัวยังไงนะครับเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับในการยื่นขอสินเชื่อนะครับผม ไม่ยากนะครับอันนี้บอกเลยเลยว่าตอนนี้ออกรถไม่ยากเลยนะครับเอกสารไม่เยอะนะครับใช้เงินดาวก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับที่สำคัญไม่ใช้คนค้ำนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ